โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Monster Gym Championship นะครับ ก็จะมีของรางวัลให้รับมากมายนะครับ วันนี้ ก็ได้เศษเบตามอนมา10เศษนะครับ ไม่รู้ว่าอุ้ยเราก็ได้เพชรด้วยนะครับ โอ้โห ได้เพชรโคตรเยอะเลยครับ งั้นเรามาสุ่มกาชากัน โอ้ ก็โยนบอลไปเลย จับมาชาโดกัน โอ้โห ไม่ได้นะครับ ทีแรก ทีสองนะครับ ทีสองก็ยังไม่ได้นะครับ ทีสามก็ยังไม่ได้นะครับ ท่านเทพมาชาโด ทีสี่นะครับ มาครับ ขอติดด้วยเถอะครับ โอ้โห ไม่ติดนะครับ จับยากจริงครับโปเกมอนเทพ แต่ว่าผมต้องจับเพื่ออัพมันขึ้น1ดาวให้ได้นะครับ1ดาวม่วงนะครับ โอเค ก็โยนบอล ก็จับยากมากเลยนะครับ เออ จับได้แล้วครับ มาชาโด โอเคครับ ก็กิจกรรมตรงนี้มันก็จะบอกด้วยครับว่าตรงไหนเป็นแฟลชไอ้ตรงไหนไม่ใช่ ก็ซื้อได้เลยครับ อันนี้ครับ500เพชรนะครับ ผมก็เสียมาเพื่อซื้อเลยครับ เพื่อมาชาโดคนเดียว มาครับ เราก็มาสุ่มกาชากันเลยครับ โอ้โห แรนดอม เดี๋ยวเราแรนดอมเศษกันก่อน ก็ได้เศษค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เพชรซื้อมาก่อนนะครับ แล้วผมก็จะใช้สูตรของผมด้วยนะครับ โอเค สูตรเลยครับ มีชื่อไหม โอ้โห ไม่มีชื่อนะครับ ต้องรอการันตี โอเคครับ ไม่ได้ตัวอะไรที่จะทำผลประโยชน์ให้กับผมได้เลย โอเค เดี๋ยวผมก็จะคลิกเข้าไปดูอีกทีว่ามีตัวอะไรใหม่มา หนูว่ามันจะมีแค่นี้เหรอครับเนี่ย มันไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย ด่านอื่นมันปลดล็อกยังไง เฮ้ย มันมีแพ็คอยู่นี่ โอ้โห เน็ตหลุดครับผม อะไรครับเนี่ย โอ้โห เน็ตหลุด เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องดูก่อน โอเคครับ เน็ตหลุด ออกเกมเข้าใหม่แป๊บ อัพไปเลย โอเค ก็อัพไปเลย แล้วก็กลับมาปั้น Hoho ใหม่นะครับ ชิปของเจ้า Hoho กับเจ้าลูเกียก็จะมีขายนะครับ ก็ซื้อสามารถซื้อได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับในการหาเศษของพวกมัน ก็ easy นะครับ เราก็แลกเศษของมันมาเลยนะครับ สองตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีประโยชน์และดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับลูเกียก็เป็นตัวที่ดีมาก แล้วเป็นตัวที่ผมชอบด้วยไม่ใช่แค่ดี นี่ครับ ก็อัพดาวให้ลูเกียไปเลยครับ นี่ครับ อัพไปเลยครับ โอเคนะครับ ก็รับของตรงนี้เลยนะครับ รับไปเลยนะครับ เรื่องมันก็ช่วยเพิ่มด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ มันจะช่วยเพิ่มเยอะมากนะครับ ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ช่วยเพิ่ม EXP ด้วยครับ นี่ครับ เวลผมจะ50แล้วครับ ถ้าเวล50น่าจะมีอะไรพิเศษให้ ไอ้ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่สิครับ เออเป็นตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับ พลังงานเป็นพันเลย เสียแค่นิดหน่อยครับเพชร แต่ถ้าใครมาทันก็ไม่ต้องเสียเพชรนะครับ ได้ไปแบบฟรีๆเลย ไอ้ตรงนี้ก็ใช้ EVO นะครับ แต่ผมก็เคย EVO แค่ครั้งเดียว ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้ ตอนนี้ก็จะเป็นเพิ่มโอกาสได้โฮโอกับลิซาดอนนะครับ ก็มันก็เป็นตัวที่มีให้แลกชิปในร้านค้านะครับ นี่ครับในร้านค้าตรงนี้ เอ้ยในร้านค้าครับไม่ใช่ร้านค้า นี่ครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้โฮโอไปตีบอสโลกกันครับ เดี๋ยวต้องไปตีก่อน เดี๋ยวเรา skip แล้วมาดู damage ที่ได้กันเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ damage นะครับ เพิ่มมาตั้ง 38,000 เลยนะครับ ก็เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้สายนี้ในการตีบอสโลกบ้างนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะ skip damage ให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ damage นะครับ มันก็ได้เท่าเดิมเลยครับ ไม่ว่าคุณใช้สายไหนมันก็ได้เท่าเดิมนะครับ ก็คือจะใช้สายไหนก็เรื่องของคุณนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยมีผลต่างกันหรอกครับ โอเคนะครับ ตรงกิจกรรมตรงนี้เมื่อวานเราก็เจอมันจะโดไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าจะเจอตัวอะไร โอ้โห เมกากระเบียนนะครับ เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอเลย แต่ damage ก็ S 3ตัวเลยครับ ก็เก่งมากๆเลยครับ อ้าว ผมจะจับ โอ้ย โอ้ยเนาะ ผมหลุด ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่พยายามไม่ให้มีเสียงรบกวนมากที่สุดเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมใช้บอลอันนี้ดีกว่า เพราะผมไม่ค่อยอยากจะจับ ปาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจับได้นะครับ ลูกบอลสีเหลืองก็มีโอกาสจับยากอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลูกบอลอันนี้มันจะจับง่ายหรือยาก โอ้ มันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ โอเค ไม่จับแม่งละ หลายลูกแล้วครับ หลายลูก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง โอเค ตรงนี้มันก็มีให้รับนะครับ ก็ได้ทั้งเพชรได้ทั้งเงินเลยครับ รับฟรีๆนะครับ ก็กิลใครทำอะไรไว้ตัวเองก็จะได้ด้วยครับ ถึงไม่ได้ทำ ผมก็ไม่รู้นะว่ากิลผมมันทำอะไรไว้ แต่ผมก็รับไปนะครับ ช่วงหลังไม่ค่อยได้เพชรเลยอะ เฮ้ยแต่ได้ชิ้นส่วน SR นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดกันเมื่อกี้ โอเค อ้าว เมื่อกี้คือการเปิดเหรอ โอ้โห เศษอันนี้ผมมีโคตรจะเยอะเลยครับ นี่ครับ ตัวระดับ SP ของผมก็ยังอะไรอะ ฮะ เมื่อกี้มันให้อะไรผมมา เดี๋ยว มันให้กรอบรูปผมมาหรือเปล่า แล้วมันให้อะไรผมมาตะกี้ เนี่ยมันยังขึ้นอยู่เลย มันให้อะไรผมมา ฮะ เนี่ยมันให้อะไรผมมา อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมย่อยตัวนี้แป๊บหนึ่ง ย่อยตัวนี้แล้วทำกราเบียดีกว่า โอ้โห ต้องใช้นี้ในการ rebirth อีก โอ้โห เรา500เรา500เพชร โอ้โห ปั้นแล้วคืนไม่ได้ด้วย ปั้นแล้วต้องปั้นเลย โอเค คลิปสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้ครับ สำหรับคนที่ชอบก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย